สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่เหล้าแดงเนาะค่ะพี่น้องส่วนผสมก็จะมีเอ่ออันนี้คือซอสพริกด้วยค่ะพี่น้องนะคะย่าแบงใส่ถุงมาค่ะแล้วก็กระเทียมสับค่ะ แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยจะบอกให้เบิ่งตอนทำเนาะค่ะ ส่วนเอ่อเน้นๆหลักๆค่ะ พี่น้องก็คือไก่ค่ะ อันนี้เป็นปีกบนค่ะ หรือน่องเล็กค่ะ พี่น้องย่าเอามาต้มสามสิบนาทีเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินไก่แบบแข็งนะคะ พี่น้องย่าก็เลยต้องต้มให้เปื่อยก็ขออนุญาตและมือจิ้มนะคะ ให้เปื่อยก่อนค่ะพี่น้องค่อยจะเอามาผัดนะคะ หรือว่ามาตุ๋นกับซอสต่างๆ ค่ะ พี่น้องนี่จะเป็นไก่เหล้าแดงนะคะ ที่จริงเมนูนี้ค่ะ พี่น้องต้องมีเหล้าจีนนำด้วยค่ะ แต่ว่าเย้าบ่มีค่ะ ก็จะไม่ใส่แล้วก็ไม่เป็นปัญหาด้วยค่ะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่กินอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับพวกเฮาที่กินแอลกอฮอล์นะคะ พี่น้องกินอันนี้อยู่กะให้มีเหล้าจีนใส่แซ่บๆหรือเหล้าขาวเหล้าย่ำเฮาก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ค่ะ พี่น้องเย้าอยู่ที่กับเขาที่ผู้เฒ่านะคะ อายุเก้าสิบปีเก้าสิบสองปีค่ะจำเป็นต้องเฮ็ดอีหยังให้มันนุ่มทุกอย่างก็เลยต้องเคี่ยวไก่ก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าตามหลักอีหลีนะคะ พี่น้องเฮาบ่ต้องเคี่ยวดอกเพราะว่าของเฮามีฟันอยู่ฟันดีเคี่ยวดีค่ะเคี่ยวในอันนี้ก็ได้ค่ะ เติมน้ำลงไปค่อยๆเคี่ยวนะคะ เวลาเราอบนะคะ แต่ว่าอันนี้เย้าเคี่ยวไว้แล้วเรียบร้อยจะไม่ได้เสียเวลาตอนที่ทำซอสเท่าไหร่ค่ะนะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ กระเทียมนี่ใส่หลายแห้งแซ่บเลยค่ะพี่น้องผู้ใดมักกระเทียมหลายใส่เวลาที่มันเห็นแล้วมันมันจะเกาะอยู่กับเนื้อไก่แซ่บค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะกะเอาด้วยค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยซอสพริก ซอสพริกนี่ก็ประมาณสองสองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากัน ตามด้วยผงปรุงรสนิดนึงด้วยค่ะ เพราะว่าพวกซอสต่างๆพวกนี้มันมีความเค็มอยู่แล้ว โดยเฉพาะซอสมะเขือเทศนี่เค็มอยู่แล้วค่ะขออนุญาตใส่มือนิดๆหน่อยๆตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาล ใส่ลงไปค่ะ เมนูหนึ่งนะคะพี่น้องมันจะคล้ายๆกับไก่บาร์บีคิวค่ะ มันจะออกมันหวานเค็มๆนะคะ พี่น้องมันก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวซอสมะเขือเทศแค่นั้นแหละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไป ค่ะ น้ำนี่บ่ต้องเติมหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าเคี่ยวไก่มาแล้วสำหรับค่ะบ่ทันได้เคี่ยวไก่เลยค่ะน้ำนี่ต้องเติมให้ท่วมไก่เลยค่ะแต่ว่าเย่านี่เคี่ยวแล้วจะบ่เติมน้ำหลายเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะให้ตัวซอสนะคะเกาะกับตัวไก่นะคะเกาะเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะจะบ่มีความเป็นน้ำเป็นหยังมากมายนะคะพี่น้อง แถมเกาะในตัวไก่แล้วก็ตักขึ้นใส่จานนะคะผู้ใดมักความแบบแซ่บเผ็ดแซ่บนะคะแบบสไปซี่ค่ะพี่น้องแบบคือไก่เขาเจ้าขายนะคะเติมแบบพริกไทยลงไปค่ะรับรองว่าแซ่บค่ะ พี่น้องเยสวานนกกระแดง ทั้งบอกไทยบอกอีสานบอกฝรั่ง มันก็ต้องมีแบบว่าเอ่อ ตลกบอกหัวนัวมวนนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเข้าใจหนูนะคะบางทีก็จะมีบ้างแต่บ่เป็นว่าเป็นฝรั่งบ่แม่นนะคะพี่น้องบ่ฮู้ภาษาฝรั่งจักคำเลยค่ะนอกจาก I love you แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้องพอได้บอกผู้บ่าวนอกนั้นบ่มีการฮู้อิหยังละค่ะแต่ว่าเราก็ต้องใส่ความตลกความเพลิดเพลินไปนำเนาะค่ะให้เฮ็ดไปเคร่งเครียดเฮ็ดแต่กับข้าวย้านพี่น้องเบื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาละจ้ะหลังจากนี้ค่ะให้ชิมรสเบิ่งเด้อค่ะรสของเมนูนี้ค่ะจะหวานนะคะเข้มแล้วก็จะเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศโดยที่เราไม่ต้องใส่พวกน้ำส้มนะคะพี่น้องให้มันเปรี้ยวซอสมะเขือเทศ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้ตัวซอสนี่เกาะในเนื้อไก่แค่นั้นก็สุกปิดไฟนะคะจะเฮ็ดให้ลูกเขากินก็ได้เฮ็ดให้ลูกนี่ค่ะบ่มักเผ็ดแห้งก็ซอสพริกให้ลดลงเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องแล้วก็ เฮ็ดเป็นกับแกล้มนะคะหลังเลิกงานนั่งกินเล่นกินหัวก็ได้หรือกินกับข้าวก็ได้ค่ะ จะออกเปรี้ยวเห็นป่ะคะพี่น้อง จะเปรี้ยวของตัวไก่เลยล่ะของซอสมะเขือเทศเลยแต่ย่าจะใส่ความเข้มลงไปอีกก็คือใส่ซีอิ๊วขาว มันจะมีเปรี้ยวหวานแล้วค่ะโดดเลยค่ะ เห็นป่ะค่ะทั้งทั้งที่เย่าบริใส่น้ำส้มได้พี่น้องจะเห็นแล้วค่ะเย่าใส่แต่ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกแล้วก็เครื่องปรุงพวกผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวแต่ว่าซอสของเย่าจะเปรี้ยวนะคะมีเปรี้ยวแล้วก็มีเข้มมีหวาน เอาละค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องแล้วอย่าใส่เบิ่งตอนที่มันงวดเกาะกันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะให้มาให้เบิ่งเพราะว่าหลังจากนี้บ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลยค่ะเคี่ยวอย่างเดียวค่ะให้มันจับเป็นเนื้อเดียวกันกับไก่แค่นั้นก็กินได้ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเย้าเคี่ยวมาได้ประมาณสิบห้านาทีนะคะให้เปิดไฟแห้งเลยได้ค่ะพี่น้องสำหรับไก่ที่ต้มแล้วแบบของเยานะคะถ้าไก่ย่างบ่ต้มนี่ให้เป็นไฟอ่อนค่ะแต่ของเยานี่ไก่ต้มแล้วสามสิบนาทีค่ะจำเป็นต้องเปิดไฟแรงเพื่อให้ไก่มันเคลือบนะคะซอสเคลือบไปกับไก่ทันทีค่ะเพราะว่าให้ยิ่งเคี่ยวมันก็ยิ่งเปื่อยนะคะพี่น้องนะคะมันจะแหลกค่ะนะคะมีเคล็ดลับด้วยจ้าพี่น้องมาค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะเอาใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องไก่น้ำแดงค่ะพี่น้องของเย้ามือนี้เป็นสูตรที่เคี่ยวก่อนนะคะมันก็เลยจะเป็นไก่ที่เปียกๆเละๆหน่อยเพราะว่ามันจะเปื่อยนะคะพี่น้องให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินเนาะค่ะตามสูตรจริงๆนะคะพี่น้องบ่ต้องเคี่ยวไก่ค่ะเอาไก่นี่แหละค่ะพี่น้องลงไป ทอดพอดัดดัดไฟก่อนนะคะพี่น้องเราค่อยเอามาเคี่ยวใส่กับน้ำซอสที่เย้าเฮ็ดให้เบิ่งนะคะแค่นี้ละค่ะพี่น้องก็เป็นอันแล้วกินได้เลยค่ะแต่ว่าให้เฮ็ดจังซั่นนะผู้เฒ่าเพิ่นกินนำบ่ได้นะคะเย้าก็เลยเอาไปต้มกันค่ะพี่น้องสามสิบนาทีก็บ่แม่นสามสิบนาทีละค่ะ สามสิบห้า สี่สิบนาทีเลยละค่ะพี่น้องเพราะว่าไปเปลี่ยนน้องเขาเจ้าอยู่นะคะนี่ค่ะก็จะได้ไก่ที่นุ่มเปื่อยสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะคะเหมาะกับการให้คนแก่ทานนะคะพี่น้องส่วนรสชาติค่ะจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะเมนูนี้ค่ะคล้ายๆบาร์บีคิวเลยนะคะพี่น้องเป็นง่ายๆแซ่บๆนะคะใส่แค่ซอสมะเขือเทศและซอสพริกค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นละค่ะพี่น้องเอาอยู่ค่ะเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้เนาะค่ะความเปรี้ยวนี่เปรี้ยวจากซอสมะเขือเทศด้วยค่ะพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำส้มมะนาวอีหยังเลยค่ะเอาซอสมะเขือเทศใส่มันจะมีความเปรี้ยวในตัวค่ะจะแซ่บนะคะผู้ใดมักเผ็ดใส่พริกไทยลงไปค่ะพี่น้องรับรองว่าจะมีเผ็ดซ่าๆนิดๆแซ่บค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะเป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องเมนูอาหารไทยๆเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดมักแบบไทยๆสไตล์ไทยก็สามารถให้กินให้อยากได้ค่ะของเย้านี่ค่ะพี่น้องทุกเมนูทุกคลิปที่เฮ็ดค่ะสามารถกินได้ทุกอย่างเด้อจ้าพี่น้องสามารถเฮ็ดกินตามได้เบิดเลยให้ปรับเอาค่ะปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของมักเค็มมักจางมักจืดมาจังใดให้ปรับเอาค่ะแต่ส่วนผสมมันใส่คือเย้าใส่รับรองว่าแซ่บนะคะพี่น้องเอาละจ้าขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะพี่น้องมากินไก่น้ำแดงด้วยกันวันนี้ค่ะเป็นเมนูง่ายๆให้เด็กๆหรือให้คนแก่ให้ผู้เสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วกินได้ทุกคนค่ะมาจ้า